นะแถมได้ฉาบน้ำมันด้วย ไข่เจียว นี่คือวิธีการเจียวไข่นะให้น้ำมันอยู่เท่าเดิมนะน้ำมันจะไม่หายไปเลยนะฮะ น้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะครับ พอประมาณนะครับเราก็ จัดการนะฮะ ใส่ไข่เจียวที่เราปรุงนะไข่เจียวทรงเครื่องเรานี่แหละครับ แล้วก็ควันนี่ควันไม้ลิ้นจี่นี่หอมมากนะฮะ ได้กลิ่นควันไม้ลิ้นจี่แล้วทำอะไรก็หอมนะฮะปิ้งย่าง ต้มทอดแกงนะฮะผัดได้หมดนะครับ ถ้าเป็นไม้ลิ้นจี่นี่จะกลมกล่อมมากเพิ่มรสชาติให้อาหารนะฮะ ยิ่งควันตลบอบอวนก็ยิ่งหอมนะครับ ไข่เจียวก็จะกลมกล่อมนะฮะแล้วก็เราสามารถเก็บน้ำมันไว้ใช้ได้อีกนะครับ เพื่อนๆสนใจนะฮะเจียวไข่โดยไม่เปลืองน้ำมันนะฮะ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะที่เราสู่กันฟังนะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆพอไข่ได้ที่นะไข่ก็จะลอยตัวมาเองนะฮะน้ำมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะฮะ แล้วค่อยตะล่อมแซะแซะแซะนะฮะ พอไข่เริ่มลอยแล้วเราก็ค่อยตะล่อมตะล่อมนะฮะค่อนแซะค่อนแคะไปนะครับ เดี๋ยวมันก็สำเนียกเองนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับ นะฮะลอยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฟูนะฮะน้ำมันยังอยู่เท่าเดิมนะฮะดูสังเกตดูน้ำมันนะฮะอยู่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ดำด้วยนะฮะน้ำมัน หอมมากนะฮะ หอมอันนั้นหัวหอมแดงแล้วก็ กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะฮะ หมูนี่เราจะเป็นหมูสดหรือหมูหมักก็ได้นะฮะแล้วแต่ความถนัดเรานะเรื่องความชอบเรานะครับ จะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะครับ นะฮะลอยแล้วขึ้นเป็นแพนะฮะ นะครับลอยขึ้นมาเป็นแพแล้วแกว่งได้เลยนะฮะ แกว่งดีๆนะเราจะกระโดดออกกระทะนะฮะค่อยๆแกว่งนะฮะ นี่ไข่นะฮะไม่ใช่ชิงช้า ดูนะฮะลอยตัวแล้วฮะไม่ใช่เงินบาทนะฮะอันนี้ไข่นะฮะ พอเสร็จแล้วนะฮะเราก็ตักเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะแถมได้ฉาบน้ำมันด้วย ไข่เจียวทรงเครื่องแถมได้ผักบุ้งฉาบน้ำมันฮะทีนี้อาหารครบ5หมู่นะฮะ เพื่อนๆนะครับดูนะครับแล้วก็น้ำมันยังอยู่เท่าเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเราก็จะมากรองกระชอนอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะฮะ เก็บเล็กๆน้อยๆนะฮะความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านแบ่งปันเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ